الحمد لله.
สนับสนุนโดย ร้าน muangpla จตุจักร สอง มีนบุรี ศูนย์สอง เก้าหนึ่งแปด เก้าสี่สี่ศูนย์ ร้านหนองจอกอควาเรียม ใกล้สุเหร่าหะยีมีนา หนองจอก ศูนย์สอง เก้าแปดแปด สามศูนย์สี่เจ็ด
กลับมาที่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับในช่วงของท่องไปบนหน้าแผ่นดิน วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปยังสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่ได้พบเจอกันได้ง่ายๆนั่นก็คือที่ลานหินแตกอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า จะมีความสวยงามขนาดไหนและฮายีอับดุลรอชีดทวสินจะมีแง่คิดอะไรให้กับเราบ้างขอเชิญท่านผู้ชมรับชมกันได้เลยครับ
أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله.
ภูหินร่องกล้ามีความโดดเด่นทางธรณีวิทยาซึ่งไม่มีที่ใดในประเทศไทยเหมือน สถานที่ท่องเที่ยวแปลกๆที่รายการท่องไปบนหน้าแผ่นดินจะพาไปชมในวันนี้ก็คือลานหินแตกลานหินปุ่ม และซันแคร็ก
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة.
ตอนนี้ผมได้มายืนอยู่ตรงนี้นะครับเป็นที่กว้างแล้วก็มีร้านค้าอยู่ทางด้านขวามือนะครับ แล้วก็ทางด้านหลังผมนี้ก็คือป้ายเขียนไว้นะครับลานหินแตกนะครับ ซึ่งผมมายืนอยู่ตรงนี้ก็ยังเป็นที่ อุทยานแห่งชาติ ภูหิน ร่องกล้านะครับคือเป็นทางที่เราจะเดินทาง ลงไปที่อำเภอนครไทย เลยทางที่พักอุทยานมานิดหน่อยนะครับ ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ ก็คือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งซึ่งเราสามารถที่จะ เข้ามานะครับเข้ามาชมได้ว่าตรงนี้ มันเป็นยังไงครับลานหินแตก ซึ่งจากตรงนี้เดินทางเข้าไปข้างในประมาณ ห้าร้อยเมตรนะครับห้าร้อยเมตรก็อาจจะไม่ไกลเท่าไหร่
จุดแรกที่รายการท่องไปบนหน้าแผ่นดินพาไปก็คือลานหินแตกครับลานหินแตกอยู่ห่างจากฐานพัชรินสามร้อยเมตร ลานหินแตกเป็นลานหินที่มีบริเวณกว้างถึงสี่สิบไร่เลยทีเดียวครับ โดยจุดเด่นของลานหินนี้ก็เป็นไปตามชื่อเรียกนั่นแหละครับ คือมีรอยแยกของลานหินเป็นร่องลึก ดูคล้ายกับแผ่นดินนั้นแยกออกจากกัน ซึ่งสันนิษฐานว่าอาจเกิดจากการโก่งตัวหรือเคลื่อนตัวของผิวโลกเมื่อสี่สิบล้านปีที่แล้วโน่นนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ผมมองดูแล้วลานหินแตก น่าจะอยู่ด้านด้านนี้แหละครับด้านหน้าผมเนี่ยมองเห็นแล้ว ครับน่าจะใช่นะครับว่าเห็นมันเป็นร่อง
ทางเดินไปลานหินแตก แค่ห้าร้อยเมตรเองครับ ก็ไม่ไกลมาก ระหว่างทางก็มีก้อนหินน้อยใหญ่ให้เราได้เพลินสายตา และเนื่องจากเป็นช่วงหน้าแล้ง ต้นไม้สองข้างทางจึงแห้งกรอบ แต่ก็สวยงามไปอีกแบบครับ และรับรองว่าไม่ต้องกลัวหลง เพราะว่ามีป้ายติดบอกตลอดทางครับ
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมได้เดินเข้ามานะครับ ข้างหน้าเขียนไว้ป้ายเขียนไว้ห้าร้อยเมตร เราเดินผ่านมาจากที่ที่เป็น ที่ราบ แล้วก็ค่อยๆขรุขระ และตรงนี้ที่ผมมายืนนะครับ ที่เขาเรียกว่า ลานหินแตกสภาพตรงนี้ก็คือเป็น หิน ที่เกิดการโก่งงอของผิวโลก ซึ่งเป็นชั้นของหินชั้นหน้าซึ่งการโก่งงอและก็แตกแยกออกกันเนี่ยแยกออกมาเหมือนกับว่าเป็นร่อง ได้เห็นว่าเป็นหลายๆร่องที่ แยกออกมา ซึ่งแต่ละร่องที่ผมมองเห็นอยู่นี้บางที่เราสามารถ ข้ามไปได้ครับ โดดข้ามก้าวข้ามไปได้บางร่อง เราก็กระโดดข้ามได้แต่บางร่องที่เราเห็นอย่างด้านด้านหลังผมนี้ เราไม่สามารถที่จะกระโดดข้ามไปได้ คือได้มองเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงของ โลก หรือสัตว์หรือต้นไม้หรือสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงสร้าง วันนี้วันพรุ่งนี้และก็อีกหลายๆวันเนี่ย ก็จะทำให้เราได้เห็นว่า ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลง ในกระทั่งสิ่งที่แข็งแรง ปานดังก้อนหินภูผา
الرحمن علم القرآن خلق الإنسان.
ตรงที่ผมมายืนอยู่นี้ มันเป็นซอกหินที่ เป็นเป็นเหมือนกับร่องนะครับแต่ไม่ใช่ร่องน้ำแต่เป็นร่องของหินเนี่ยที่มันมีเป็นเป็นแผ่นเดียวกัน และเวลาผ่านไป ที่จุดที่ตรงนี้ที่น่าสนใจที่สุดก็คือ หินที่ติดกันเนี่ย มันได้แยกออกกันเหมือนกับหินแตกนะที่เขาเรียกว่าแตก แล้วเป็นช่องช่องนี้ไม่ใหญ่มากนะครับคือเป็นหินเป็นช่อง แล้วก็ลองสังเกตต้นไม้ต้นนี้ดูก็จะได้ร่มเงาสังเกตดูใต้นี้จะมีเป็นต้นพืชต่างๆที่อาศัยร่มเงาจากต้นไม้เมื่อเกิดต้นไม้อยู่ที่ใดต้นไม้เนี่ยเขาก็จะให้อากาศนะครับให้อากาศแล้วก็ในต้นไม้เองเนี่ยเขาก็จะมีมีคายอะไรกลางวันเขาจะให้ออกซิเจนกลางคืนนี่ก็จะเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ทุกอย่างเนี่ยสิ่งต่างๆไม่ว่าต้นไม้เล็กๆเขาก็จะมาอาศัยต้นไม้หรือว่าพวกมอสพวกราพวกอะไรที่เกิดตาม หินหรือตามซอกต่างๆเนี่ยรวมทั้งสัตว์เล็กสัตว์น้อยที่อาศัยอยู่ตามบรรดาเหล่าหน้าผาหรือหินต่างๆเนี่ย
รอยแตกที่ลานหินแตกจะเป็นร่องลึกมาก ความชื้นในบริเวณรอยแยกจึงมีมากกว่าที่อื่นๆในบริเวณใกล้ๆกันครับ ทำให้ในรอยแยกต่างๆ จะมีพวกไลเคน มอส เฟิร์น ดอกไม้ป่า และกล้วยไม้นานาชนิดขึ้นอยู่หนาแน่น หมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันไปตามฤดูกาลครับ
الحمد لله الحمد لله الحمد لله.
ที่เรามองเห็นอยู่นี้ว่าคือมันไม่น่าจะเป็นไปได้ว่าหิน ในลักษณะที่กว้างใหญ่ไพศาลเนี่ย จะมีสิ่งที่คอยเตือนสติเราว่า ถึงมันจะมีความสวยงามปานใด ให้เราได้ชื่นชมความงามนั้น และในแง่ของ เรื่องความเป็นจริงในคัมภีร์กุรอานได้พูดไว้ ให้เราได้คิดและก็ตรึกตรองถึง วันที่มันเกิดและวันที่จะต้องมีวันแตกดับไม่ว่าจะเป็นชีวิตเราหรือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นที่อัลลอฮ์ทรงสร้าง
ما عندكم ينفد وما عند الله باق ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
สิ่งที่อยู่กับพวกเจ้าย่อมอันตรธาน และสิ่งที่อยู่กับอัลลอฮ์นั้นย่อมจีรัง และแน่นอนเราจะตอบแทนบรรดาผู้อดทน ซึ่งรางวัลของพวกเขา ที่ดียิ่งกว่าที่พวกเขาได้เคยกระทำไว้ สถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามแปลกตาในภูหินร่องกล้า จุดที่สองที่ฮะยีอับดุลรอชีดจะพาเราไปคือลานหินปุ่มครับ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากลานหินแตกเท่าไหร่
ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านี้ มีหลากหลายเหลือเกินครับ ที่เขาเรียกว่าภูหินร่องกล้าเนี่ย แสดงว่า อุทยานแห่งนี้จะต้องเต็มไปด้วยเทือกเขาต้นไม้แล้วก็สิ่งต่างๆที่เกิด จากบรรดา ภูเขาต่างๆซึ่งลานหินปุ่มนี้ก็เป็นการเกิดจาก ธรรมชาติที่อัลเลาะห์ได้สร้างให้เป็นพื้นราบแล้วก็มีน้ำ กัดก่อน นานวันขึ้น กระแสลมกระแสน้ำทุกสิ่งทุกอย่างแร่ธาตุ สามารถที่จะกัดกร่อนให้ บริเวณผิวของหินเนี่ยเป็นตะปุ่ม เป็นทางแล้วก็ให้น้ำได้ไหลไปท่านผู้ชมครับ ตามผมไปดูครับว่าลานหินปุ่ม ไปเห็นภาพกันครับว่าที่เกิดขึ้นน่ะ จะสวยงามหรือเป็น แบบไหน ผมอยากให้ท่านผู้ชมติดตามครับแล้วลองไปดูกันครับ
ก่อนจะไปลานหินปุ่มนักท่องเที่ยวท่านใดจะแวะซื้อหาของฝากบริเวณลานจอดรถหน้าลานหินแตกก็ได้นะครับ เพราะตรงนี้มีชาวเขามาเปิดร้านรอรับนักท่องเที่ยวอยู่หลายร้านเลยครับ
หน้าบริเวณเวลานหินแตกเนี่ย สังเกตได้เลยนะครับว่าตรงนี้เป็นที่จอดรถ ก็รถเนี่ยสามารถจะมาจอดตรงนี้ได้สะดวกนะครับ พอเราจอดรถปั๊บเนี่ยก่อนที่จะเดินไปที่ลานหินแตกด้านใน สังเกตทางด้านนี้ครับทางซ้ายมือของผมเนี่ยครับ มีร้านค้ามากมายเลยครับเป็นของเอาชาวเขา นะครับ มีการหล่ำนะครับแล้วก็มีงานหัตถกรรมมีพวกสินค้าที่เขาบางอย่างเนี่ยเป็นหมวกเป็นอะไรที่เขาทำเองบางทีเขาใช้มือถักใช้อะไรเนี่ยกว่าจะได้สินค้านี้มาแต่ละอันเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนื่อยยากมาก ดังนั้นในการท่องเที่ยวในทุกที่ที่เราจะเดินทางไปนั้น ครับอย่างน้อย เราก็เป็น เบ่าวของอัลเลาะห์เช่นเดียวกันเราก็น่าจะ มีการ ซื้อสินค้าเขาอุดหนุนเขานะครับเพื่อซื้อสินค้าต่างๆไปถึงจะเป็นสิ่งที่เรามองดูว่าเออมันเล็ก มันมันดูเหมือนกับที่เราคิดว่ามันไร้ค่าสำหรับ ชาวบ้านนะครับ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่ไร้ค่าสำหรับเขาเพราะเขาได้ใช้กำลังแล้วก็ใช้เวลานะครับมาอยู่ที่นี่มารอคอยครับรอคอยรอคอยใครก็รอคอยท่านผู้ชมที่จะเดินทางมานะครับมาชมความสวยงามของ พื้นที่ที่อัลเลาะห์ทรงเมตตานะครับให้เขาได้อยู่อาศัยตรงนี้แล้วก็ทำมาค้าขายกันปลูกพืชปลูกผักแล้วก็ทำหัตถกรรมนะครับตรงนี้มีเยอะเลยครับมีหมวกนะครับมีผักผลไม้และอีกหลายอย่างเลยครับ มีดอกไม้ที่สวยงามซึ่งแต่ละที่แต่ละจังหวัดเนี่ยจะไม่เหมือนกัน
ลานหินปุ่มมีชื่อเสียงคู่กันมานานกับลานหินแตก อยู่ห่างจากที่ทำการอุทยานแห่งชาติประมาณ สี่ กิโลเมตร ทางเข้าชมลานหินปุ่มจะเป็นทางเดินเดียวกันกับผาชูธงครับ เราต้องเดินผ่านทางเดินไม้ ลานหินกว้างที่มีธารน้ำเล็กๆไหลผ่าน เมื่อเข้าสู่เส้นทางไปยังลานหินปุ่ม ก็จะมีป้ายให้เลือกซ้ายหรือขวา ให้เลือกเดินไปทางขวานะครับ ระยะทางในการเดินไปลานหินปุ่มประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร ระหว่างทางมีวิวสวยๆข้างทางที่น่าสนใจมากมายครับ เจ้าหน้าที่เล่าว่าหากเดินทางมาในช่วงฤดูฝน จะมีดอกไม้บานเต็มลานหินไปหมดเลยครับ
الحمد لله الحمد لله الحمد لله.
บริเวณลานหินปุ่มจะเป็นลานหินที่มีก้อนหินผุดขึ้นมาเป็นปุ่มไล่เลี่ยกัน กระจายอยู่ทั่วลานหิน ลักษณะของการเกิดคล้ายกันกับลานหินแตกครับ คือเกิดการโก่งตัวของเปลือกโลก ทำให้ชั้นหินทรายส่วนนี้เกิดรอยแตก แต่มีขนาดเล็กกว่าลานหินแตก รอยหินนี้ผ่านกระบวนการสึกกร่อนและผุพังตามธรรมชาติ ด้วยการกระทำของน้ำและสายลมแรง ขัดเกลาแท่งหินให้มีรูปร่างเป็นปุ่มกลมมน ด้วยความที่ลานหินปุ่มนี้ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของอุทยานแห่งชาติ จึงนับเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกที่สวยงามมากแห่งหนึ่งครับ แล้วยังมีทิวทัศน์ทะเลภูเขามองไปได้ไกลสุดสายตา มองเห็นป่าเขียวขจี เป็นอาณาเขตที่กว้างขวางมาก แล้วยังได้สัมผัสสายลมเย็นๆ อากาศปลอดโปร่งสบายด้วยครับ และเพราะการที่อยู่บนหน้าผา มีอากาศเย็นสบายนี่เอง จึงทำให้สมัยที่คอมมิวนิสต์รบกับรัฐบาลไทย เวลามีใครได้รับบาดเจ็บ ก็จะนำคนเจ็บมาพักฟื้นบนลานหินปุ่มครับ
ทางนี้ปั๊บก็ต้องมีเลี้ยว
สถานที่ท่องเที่ยวจุดถัดมาก็คือซันแคร็ก ซันแคร็กเป็นลานกว้างที่เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่น่าทึ่งมากครับ ซันแคร็กเกิดจากการบีบอัดและยกตัวของผิวโลก สันนิษฐานว่าพื้นที่บริเวณนี้เคยเป็นทะเลมาก่อน และเมื่อเวลาผ่านไป แสงแดด สายลม น้ำฝน ทำให้หินบริเวณนี้เกิดรอยแตกเป็นชั้นๆ คล้ายเกล็ดปลาเรียงตัวสูงกันกว่า สอง เมตรเลยครับ
الحمد لله الحمد لله الحمد لله.
ทิวทัศน์ที่งดงามแปลกตาเหล่านี้ได้รับการสรรสร้างจากสายน้ำ แรงลม และการขยับเขยื้อนของเปลือกโลก ซึ่งเป็นไปตามคำบัญชาของอัลลอฮ์ จวบจนเมื่อวันที่ถูกกำหนดได้มาถึง พระองค์ก็จะทำให้สิ่งเหล่านี้สูญสลายไป ด้วยวิธีการที่ยากเกินกว่ามนุษย์จะมโนภาพถึง
وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة.
แผ่นดินและเทือกเขาจะถูกยกขึ้น แล้วมันทั้งสองจะถูกกระแทกกันแตกกระจายเป็นผุยผง ในวันนั้นวันกิยามะห์ก็จะเกิดขึ้น สัปดาห์หน้ารายการท่องไปบนหน้าแผ่นดินยังคงพาไปพินิจพิจารณาหลากหลายสรรพสิ่งที่อัลลอฮ์สรรสร้างเหมือนเดิมครับ ช่วงแรกท่องไปบนผืนน้ำจะพาไปชมเรื่องราวของชีวิตชายผู้ไม่เคยยอมแพ้ต่อชีวิต เขายังคงทำงานทั้งส่วนตัวและส่วนรวม แม้ร่างกายจะไม่สบายก็ตาม ต่อด้วยท่องไปในโลกของเด็กกับน้องฮันน่าที่คราวนี้เธอมาบอกว่าหนูอยากเป็นเชฟกระทะเหล็กค่ะ มาดูกันว่าสาวน้อยฮันน่าจะสามารถเป็นเชฟได้หรือไม่ และปิดท้ายด้วยการท่องไปบนหน้าแผ่นดินกับการขึ้นผาชูธง รับรองว่าบรรยากาศดวงอาทิตย์ตกดินที่นี่สวยงามมากๆจริงๆครับ
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
ผู้ชมครับตอนนี้ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับเช่นเคยเราก็มีสิ่งดีๆที่จะมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมนะครับ
ครับผม
ซึ่งเราก็อยู่ที่ร้านหนองจอกอควาเรียม
ครับ
นะฮะพร้อมกับบังยามานั่นเองฮะสุดหล่อของเรานะครับ
ครับผมครับ อ๋อ
<laughs> ซึ่งวันนี้นะฮะบังยามานมีอะไรที่จะมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมครับ
ครับ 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 วันนี้ขอนำเสนอเป็นรอกทรงหยดน้ำยี่ห้อไดว่านะครับผมครับ
ครับ
ก็รอกรุ่นนี้เป็นรอกรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ของยี่ห้อไดว่าเป็นรุ่นทาทูล่าครับผม
อืม อืม
อ่า มีลูกปืนทั้งหมด เจ็ด ลูกปืนสแตนเลสนะครับ แล้วก็อัตราทด หกจุดสาม ครับ ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่
อืม
สองร้อยยี่สิบ กรัมครับผม ครับ
ครับ
แล้วก็อ่าแม็กแร็กนี่อยู่ที่ประมาณ หก กิโลนะครับ รอกรุ่นนี้ก็จะเป็นระบบใหม่ของไดว่าเลย
อืม
คือจะเป็นระบบอ่าที่ ดับเบิลยู เอส ก็คือเป็นระบบ T-Wing ครับ System ครับผมจะช่วยให้
หมายถึงไงครับ
จะช่วยให้ตีสายได้ไกลขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นระบบการตีสาย
อืมอืม
สำหรับตีเหยื่อปลอมนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษครับ ราคาก็ลดให้สำหรับลูกค้า อ่า
พิเศษด้วยเหมือนกันนะครับแล้วทำไมถึงต้องมีสองตัวครับเนี่ยบางต่างกันยังไงครับ
ครับ ครับ ก็ ตัวนี้จะมีทั้งมือซ้ายและมือขวาให้ลูกค้าเลือกใช้ตามความถนัดนะครับสำหรับตีเหยื่อปลอมนะครับผม
อืม ครับ อันนี้ก็แสดงว่านี่เป็นมือขวาใช่ไหมครับถ้ามือซ้ายหมุนหมุนอย่างนี้ก็ไม่ได้
ครับผม ครับ ตัวนี้ มือซ้ายจะเป็นแบบนี้ใช่ครับ คือรอกต้องต้องอยู่ข้างบนนี้ครับพลิกไม่ได้นะครับผม
<laughs> เออ นะครับโอเค
ครับ ก็นำเสนอสำหรับลูกค้า YATEEM นี่ก็ลดราคาให้อยู่ที่ อ่า ห้าพันห้าร้อย บาท
ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ
ครับผม ตัวนี้
ไม่ใช่สองตัวนะครับตัวเดียวนะฮะตัวละ
ตัวละครับ
ห้าพันห้าร้อยบาทนะครับ
ตัวละห้าร้อยบาทครับ ห้าพันห้าร้อย
ท่านใดที่สนใจนะครับก็อย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับที่หมายเลขโทรศัพท์อะไรครับ
บาท ศูนย์สอง เก้าแปดแปด สามศูนย์สี่เจ็ด ครับ
ครับ
ครับผม
มาพูดคุยกับบังยามานนะครับโทรมาสอบถามเรื่องสินค้ารายละเอียดต่างๆนะครับ
ครับ สอบถามก่อนได้เลยครับ ครับ
ก็หรือว่าจะสั่งจองหรือว่าจะสั่งซื้อยังไงก็พูดคุยกับทางบังยามานได้เลยนะครับ
ครับ ยินดีนำเสนอเลยครับ ครับผม
โอเคนะครับในช่วงนี้เราสองคนก็หมดเวลาลงแล้วนะครับไว้พบเจอกันใหม่โอกาสหน้า
ครับ ครับ ครับ
วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله.